อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า สายฟ้าฟาด สุดยอดไปเลย
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย Perfect
เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว
Perfect
เปลือกหอยไข่มุก
ตอนนี้จริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
อยากลองโดนการลงโทษของราชินี ลาลาลาข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดแล้ว ฮิฮิข้าคือเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สุดยอดไปเลย
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง เงินทองไหลมา
สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า
อยากลองโดนการลงโทษของราชินีไหมล่ะ ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า
เงินทองไหลมา
สมบัติอยู่ในมือใต้หล้าเป็นของข้า
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว ไว้ชีวิตด้วยเธอ
กิเลนน้อยมาแล้ว
เปลือกหอยไข่
Perfect.
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
พวกกิเลนน้อย
หลบยังไงก็หลบไม่พ้นถึงวิญญาณแล้ว
สายฟ้าฟาด
เงินทองไหลมา
พวกกิเลนน้อย กิเลนนำโชค ขอร้อง อย่าตีเขาเลย ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้าร้ายกาจมาก
สุดยอดไปเลย
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ไม่มีใครแยกพวกเราออกจากกันได้
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
สายฟ้าฟาด
สมบัติอยู่ในมือใต้ล่า